นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือรายการตอนเช้าวันศุกร์ที่อัปโหลดขึ้น YouTube ชื่อรายการในบริบทของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมล ออกอากาศทาง YouTube เท่านั้นนะครับในสังกัดของ คลื่นวิทยุ 96.5 FM คลื่นแห่งความคิด แล้วก็ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเชยนะครับ <laughs> เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมอ่าน ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา เล่มที่อยู่ในมือเล่มนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยเล่มเนี้ย <laughs> ว่าด้วยเรื่อง คนเขมรไว้ใจไม่ได้ลิ้นสองแฉกอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่ง อ่านไปแล้ว สรุปความคิดทั้งหมดให้ท่านผู้ฟังได้เห็น แล้วว่าในประวัติศาสตร์สมัยโบราณซึ่ง มันเป็นเรื่องเล่านะครับมัน อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแน่แท้ 100% แต่เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเขาจึงเรียกว่าพงศาวดารมีจริงมั่งไม่จริงบ้างแต่ถ้ามันเก่ามากๆมันก็ยากที่จะยืนยันทางประวัติศาสตร์ในเรื่องข้อเท็จจริงแต่ว่า อารมณ์ความรู้สึกของการอ่าน ประวัติศาสตร์โบราณที่เล่ากันมาแล้วกลายเป็นพงศาวดาร เรียกชื่อเมื่อแปลเป็นไทยแล้วนี่เป็นภาษาเขมรนะครับที่อาจารย์ยอดเซเด นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ทำงานในเมืองไทยเนี่ยไปได้ต้นฉบับมาทวนอีกทีนิดเดียวนะครับ แล้วก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลยจัดให้มีการแปล แปลแล้วก็พิมพ์ เฉพาะก๊อปปี้ที่เห็นเนี่ย เป็นก๊อปปี้ที่พิมพ์แจกในงานศพพระตำรวจตรีพระยากำแหงรณฤทธิ์ จางวางพระตำรวจผู้บิดานะครับ แล้วก็เอามาพิมพ์ใหม่ขายเป็นหนังสือทุกวันนี้ท่านหาซื้อได้นะครับราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาไทยไม่ได้เขียน อาจารย์จอร์จเซเดชาวฝรั่งเศสได้ต้นฉบับภาษาคแมร์มา แล้วก็ ให้คนไทยเป็นคนแปลเท่านั้นเองนะครับ โดยพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์หรือทองดีธนรัตน์เป็นผู้แปล มันก็เลยกลายเป็นภาษาไทย แล้วเวลาเกิดปัญหาที่กัมพูชาหรือพวกเขมรทำตัวไม่น่าไว้วางใจเขาก็จะอ่าน พุทธทำนาย ตามที่อ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่พระเจ้า มาเสด็จมากับพระอานนท์ มาในริมทะเล จะมีเกาะแห่งหนึ่งที่ต้นหมันขึ้นมันจะเป็นเกาะกงเกาะกูดหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าเขมรเขาเขียนเองนะครับพระเจ้าแผ่นดินเขมรโบราณสั่งให้บันทึกไว้ว่าเขาเล่ากันมาอย่างไงนะครับ แล้ว ในที่สุดแล้วทวนสั้นๆนิดเดียวเมื่อคราวที่แล้วเดี๋ยวจะได้ต่อไปก็คือว่า พงศาวดารนี้ก็เขียนบอกว่าพระเจ้ามากับพระอานนท์ แล้วก็มา โปรดสัตว์ แล้วมีพุทธทำนายตามที่ต่างๆ มาถึงจุดที่เป็นเกาะที่มีต้นหมันขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ ก็ จะบรรทมที่นี่ตอนเช้าก็จะบิณฑบาตนะ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะพระบรรทมเทวดาฟ้าดินใครๆที่อยู่บนสวรรค์ก็ลงมาช่วยปัดกวาดปูที่หลับปัดที่นอนให้พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ สององค์นะครับเสด็จมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเรื่องคือมาริมทะเลมีเกาะต้นหมันคือต้นหมันปัจจุบันเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรูปร่างหน้าตาผมก็อธิบายลำบากด้วยเสียงทางวิทยุถ้าไปค้นเอาเองแล้วกันนะครับเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอยุธยาไม่ได้แปลว่าอยุธยาเป็นที่พระเจ้าเสด็จ ตรงกับพงศาวดารนะฮะ แห่งกรุงกัมพูชาโอเคครับพระพุทธเจ้าก็ เทวดาฟ้าดินก็มาเฝ้า ก่อนที่ท่านจะบรรทมท่านก็เทศ พระนนท์ก็นั่งฟังอยู่สองพระองค์เสด็จมาแถวๆนี่แหละครับขวานทอง แหลมทองของเรานี่แหละ แล้วก็ เทศ ที่ต้นหมันเนี่ยโคนต้นหมันมีโพรงพญานาคอยู่ พญานาคก็มาฟังเทศด้วยกับพวกเทวดาทั้งหลายนะ ส่วนสัตว์ตะกวด อยู่ส่วนบนของ ต้นหมัน อาศัยอยู่บนต้นไม้ พญานาคอยู่ใต้ โพรงใต้ต้นไม้ด้านล่างของต้นไม้ เพราะพญานาคมาฟังเทศ ตะกวดไม่กล้าลงมาฟังหรอก ก็ฟังจากบนต้นไม้ ตอนเช้าพระเจ้าก็เสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไป บิณฑบาต ก็ กลับลงมาก็นั่งฉันกับพระอานนท์ ฉันเสร็จพญานาคก็เข้าเฝ้าอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นเนี่ยครับ ไอสัตว์ตะกวด ที่อยู่บนต้นไม้ต้นหมันก็ลงมาได้กลิ่นอาหาร ก็มาขอกิน พุทธเจ้าก็เลยปั้นให้หนึ่งก้อนโยนให้พญานาคกินพญานาคก็อร่อยอร่อยแล้วก็แลบลิ้นเลียปากลิ้นก็เห็นเลยสองแฉก พุทธเจ้าก็ยิ้มนะหรือแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์ก็ถามพระเจ้าบอกว่าที่แย้มพระโอษฐ์ที่จะทำนายว่าไงพุทธเจ้าข้านะครับพุทธเจ้าบอกว่าก็ทำนายว่าที่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นประเทศเขมรนะเรียกว่า กัมพูชาธิบดีชื่อเมืองนะครับ โดยพญานาคจะมาสร้างให้ตะกวดพระตะกวดได้บุญได้ฟังเทศนะครับ แล้วตะกวดก็มา สร้างมาได้เมืองพญานาคสร้างให้ที่บริเวณเนี้ยเรียกเกาะต้นหมัน แล้วลูกพญานาคก็เกิดมาลูกตะกวดก็เกิดมาก็เป็นกษัตริย์องค์แรกที่สถาปนาเป็นกรุงกัมพูชาธิบดี พุทธเจ้าก็ทำนายไว้ว่าไอ้กัมพูชาธิบดีหรือเมืองเขมรที่เรารู้จักในปัจจุบันเนี่ยครับ คนเขมรผู้ปกครองรัฐเขมรเนี่ยจะเป็นคน ที่พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ นะฮะ พูดจาสิ่งใดๆไม่ค่อยยั่งยืนอยู่ในสัตยานุสัตย์ โดยบุรพกษัตริย์ผู้ตั้งต้นแผ่นดินมีชาติกำเนิดมาจากสัตว์ตะกวด อันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีก พอทำนายเสร็จพระเจ้าก็กลับ แล้วไปปรินิพพานที่กุสินาราอันนี้คือพงศาวดารจริงๆเขมรเขียนให้พระเจ้าแผ่นดิน เก็บไว้เพราะพระเจ้าแผ่นดินสั่งให้เขียน แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงว่าพระเจ้าเสด็จมาแถวนี้แต่ก็อาจจะจริงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็เพียงจะบอกว่า มันเป็นเอกสารจริงๆแต่เป็นเหมือนกับเรื่องเล่า ถ้าอ่านต่อไปก็จะค่อยๆกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้จนกระทั่งถึงต้นรัตนโกสินทร์นะครับ อันนี้วันนี้ผมก็จะขออ่านในเวลาที่มีอยู่นะครับ10 กว่านาทีเนี่ย บทต่อไป ที่อ่านไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือพุทธทำนายเหมือนกับบทเกริ่นนำ ก่อนจะเกิดกรุงกัมพูชาที่คนกัมพูชาและพระเจ้าแผ่นดินคนในเมืองเขมรเนี่ยลิ้นสองแฉกไว้ใจไม่ได้พูดจากับกก็เหมือน <laughs> รับปากว่าจะหยุดยิงแล้วพี่ก็ไม่หยุดยิงก็ยิงต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ได้ทับถมเลยนะครับมันก็อยู่ในตำนานอยู่ในพงศาวดารว่าอย่าไปไว้ใจพวกเขมรผู้เจ้าบอกแล้วว่าลิ้นสองแฉก นั้นตอนที่ประชุมกันที่ปุตราจายาอันวาอิบราฮิม คงไม่ได้อ่าน <laughs> พงศาวดารนี้นะครับเอาละผมขออ่านต่อเพื่อจะให้ท่านผู้ฟังได้เห็นความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์จาก การบันทึก ของกษัตริย์หรือว่าผู้รับใช้กษัตริย์เขมรในสมัยโบราณ ก็ยืนยันนะครับว่ามันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานอ้างอิงที่แท้จริงมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกเรื่องเล่าจำแล้วก็บันทึกให้มันมีสีสัน พุทธเจ้าพระอานนท์เสด็จมาแถบนี้จริงหรือไม่ไม่ทราบเราก็จะเห็นว่ามีพุทธบาทจำลองอยู่ทั่วไปนะครับโดยเฉพาะเมืองไทยนี่เยอะเลยนะครับก็อาจจะหมายความว่ามันไม่ใช่รอยประทับของพระพุทธบาทโดยตรงอ่ะแต่เป็นจุดที่เสด็จมาแล้วเราก็เลยสร้างพุทธบาทให้มันใหญ่ เอาไว้กราบไหว้กันนั่นเรียกว่าพุทธบาทจำลอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้า9ของราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาตอนนี้จะก่อตั้งกรุงกัมพูชาจริงๆให้มันจบในวันนี้เลย10 นาทีนะครับก็คือว่า บัดนี้ จะได้กล่าว ถึงพระราชพงศาวดาร ตามคำท่านโบราณได้เล่าสืบต่อๆกันมาแต่ดั้งเดิมว่า เมื่อพระพุทธศักราชได้เท่าใดไม่ปรากฏ ในการครั้งนั้นยังมีกษัตริย์จามพระองค์หนึ่ง ทรงนาม อัศ ชัยราชพร้อมด้วยเสนามาตย์ราชบริพารประมาณ500ได้เสด็จลงสู่สำเภา ใช้ ใบออกจากพระนครแห่งพระองค์เพื่อเสด็จ ประพาสในท้องทะเลหลวง ครั้นถึงกลางมหาสาครสำเภาได้ถูกลมพายุร้ายพัดมาจนกระทั่งถึงเขาดงรัก ซึ่งเวลานั้นเป็นฝั่งแห่งมหาสาคร สำเภาถูกลมพายุ จัดพัดมากระทบกับเขานั้นก็แตกทำลายเป็นอันตรายวินาศจนสิ้น จะเสด็จกลับคืนพระนครก็หาได้ไม่ พระองค์จึงได้สร้างเมืองขึ้นที่ฝั่งทะเล เพื่อไพร่พลจะได้อาศัยอยู่ และที่นั้นอยู่ใกล้กับเกาะโคกหมัน พระเจ้าอัศชัยราชประทับอยู่ที่เมืองสร้างใหม่ณฝั่งทะเลนั้นราว50 ปี จึงบังเกิดมีพระราชบุตรพระองค์หนึ่งทรงพระนาม กรวาลราช ครั้นพระราชบุตรมีพระชนได้20 พรรษา พระเจ้าอัศชัยราชผู้เป็นพระราชบิดาก็เสด็จสู่สวรรคต พระชนมายุได้70 พรรษาพระเจ้ากรวานราชกรวานนี่ เขียนเหมือนปลาวาฬนะครับวสระอารอจุฬาพระเจ้ากรวานราชก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติแทนพระบิดา ครั้นอยู่ต่อมาก็มีพระราชบุตราบุตรีสืบสันตติวงศ์ต่อเนื่องกันมาเป็นลำดับจนการช้านานประมาณหลายชั่วกษัตริย์พระพุทธศักราชเท่าใดก็หาปรากฏไม่จนถึงรัชกาลของกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามพระเจ้าอาทิตยวงศ์ครองกรุงอิทธปรัตตบุรี กรุงอินทปรัตตบุรีศรีมหานครอยู่อุดรทิศาภาค พระองค์มีพระราชบุตร5พระองค์ทรงจัดให้พระราชบุตร4พระองค์ไปครองประจันตประเทศซึ่งตั้งอยู่รอบพระมหานครทั้ง4ทิศ ราชบุตรทั้ง4นี้มีราชบุตรองค์กลางพระองค์หนึ่งทรงพระนาม พระทอง ผู้ครองประจันตประเทศอยู่ข้างทิศทักษิณ ขอแทรกนิดหนึ่งครับท่านผู้ฟังสมัยนี้เราจะได้ยินชื่อเมืองประจันทคีรีประจันทคามทักษิณเมือง ไม่ได้แปลทักษิณชินวัตรนะครับคำว่าทักษิณมันมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับ สมัยพงศาวดาร นะ เหมือนประจวบคีรีขันธ์ประจันทคีรีเขตอะไรประมาณนั้นนะครับเกาะกง ส่วนพระราชบุตรสุดท้องนั้นยังทรงพระเยาว์ตกลงสรุปว่าเมื่อกี้นี้นะ ก็มีพระราชบุตร4พระองค์อันนี้ยังไม่เริ่มกัมพูชาธิบดีนะครับยังไม่ถึงเมืองสัตว์สองแฉกลิ้นสองแฉกหรือเมืองสัตตะกวดคือเขมรนะต้นกำเนิดเขมรตอนนี้ก็คือสำเภาของพระเจ้าแผ่นดิน มาแตกอยู่ที่ตรงเกาะหมันแล้วก็เลยอยู่ไปยาวก็มีลูกมีหลานครองเมืองนี้ไปแต่ยังไม่ใช่เมืองกัมพูชานะ ราชบุตรก็มี4พระองค์ไปครองประจันตประเทศ คือ4ทิศ รอบพระมหานครส่วนราชบุตรสุดท้องก็ยังทรงพระเยาว์อยู่ พระราชบิดาก็จึงให้ประทับอยู่ณที่แห่งหนึ่งในพระนครกับพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ราชบุตรทั้งสี่ก็เป็นดังเช่นสามันตราช ครั้นถึงฤดูกาลทศมาส นะก็เข้ามากราบถวายบังคมพระราชบิดามิได้ขาด ครั้นการล่วงต่อมาถึงเวลาที่เข้ามากราบถวายบังคมพระราชบิดาดังเช่นเคยก็คือว่า ทุกเดือน10ก็จะมา เฝ้าพระเจ้าอยู่หัวคือพระราชบิดานะครับสี่กุมารสี่ราชบุตรส่วนองค์ที่5องค์สุดท้องก็อยู่กับพ่อว่างั้นราชบุตรทั้งสี่ และสามันตราชใหญ่น้อยทั้งปวงคือเมืองขึ้นทั้งหลายก็พากันเข้ามาในมหานครพร้อมกันในขณะนั้น สมเด็จพระราชบิดาธิราชทรงพระประชวรมีพระอาการหนัก จะออกมายังท้องพระโรงให้พระราชบุตรและสามันตราชทั้งหลายเฝ้าถวายบังคม พระองค์ไม่ได้ป่วย จึงตรัสให้ใช้พระราชบุตรสุดให้ราชบุตรสุดท้องออกมารับสามันตราชแทนพระองค์ณท้องพระโรงมหาปราสาท ราชบุตรซึ่งเป็นพระอนุชาองค์น้อยทรงพระดำริในพระทัยว่า ควรตัวข้าจำต้องนั่งภายใต้เศวตฉัตรจึงจะปรากฏว่าเป็นผู้แทนพระองค์พระราชบิดา เมื่อได้ทรงดำริตกลงในพระทัยดังนั้นแล้วในเมื่อเวลาเสด็จออกราชบุตรองค์น้อยก็เสด็จขึ้นประทับบนบัลลังก์ซึ่งอยู่ภายใต้เศวตฉัตร ทรงรับสมเด็จพระเชษฐาและสามนตราชตามราชประเพณีแห่งกษัตริย์ ขณะนั้นบรรดาพระยาสามนตราชก็กราบถวายบังคมเมื่อเสร็จแล้วก็กลับคืนไปยังบ้านเมืองแห่งตนแต่ส่วนพระทอง เมื่อก็คือพี่องค์หนึ่งนะครับเมื่อเสด็จถึงพระนครของพระองค์แล้วก็ทรงพระจินตนาการตัดปรึกษากับมุขมนตรีทั้งปวงว่าบัดนี้สมเด็จพระบิดาทรงพระกรุณายกพระอนุชาธิราชให้ครองพระนครหลวงเป็นใหญ่กว่าเราทั้งหลาย ซึ่งถึงแม้แต่เป็นเชษฐาก็ต้องกราบถวายบังคมดังนี้ไม่ควรเลยคือพี่ไม่ชอบเลยจะไปกราบน้อง น้องนั่งใต้น่องบนบัลลังก์ใต้เศวตฉัตรแทนพ่อเท่านั้นเป็นสัญลักษณ์พี่ก็นึกว่าพ่อให้บัลลังก์กับลูกคนสุดท้องไปแล้วก็เลยอิจฉาไม่พอใจ เมื่อการจะเอาเพศตามบุรพเหตุที่จะให้มีเรื่องเกิดขึ้นจึงมุขมาตยาประชาชนในประจันตเขตก็ลงเนื้อเห็นยินยอมพร้อมด้วยพระดำริแห่งพระทอง พระทองจึงยกทัพมาล้อมพระราชธานีพระราชบิดา จะลุยพ่อว่างั้น พระเจ้าอาทิตยวงศ์ก็ทรงทราบก็ทรงพิโรธในเวลานั้นราชบุตรพระองค์จึงองค์น้อยจึงกราบทูลรับอาสาพระราชบิดาออกไปได้พบกับพระทองผู้เป็นพี่ที่กองทัพ แล้วก็กราบทูลสมเด็จพระเชษฐาตามเรื่องที่สงสัยว่าพระราชบิดาจะได้ทรงมอบราชสมบัติให้แก่กระหม่อมนั้นหามิได้เสด็จพี่ คือพระราชบิดาทรงประชวรจึงโปรดให้เกล้ากระหม่อมฉันออกมารับสมเด็จพระเชษฐาและสาวมนตราชแทนพระองค์เท่านั้น เมื่อพระทองได้ฟังข้อความจริงดังนี้แล้วสิ้นแล้วความที่พิโรธโกรธเคืองมาแต่ก่อนนั้นก็กลับกลายเป็นตกพระทัยหวั่นไหวต่อพระราชอาญาแห่งพระราชบิดา จึงทรงอ้อนวอนพระอนุชาขอให้เข้าไปกราบทูลอ้อนวอนพระปิตุราชขอรับสารภาพอย่าให้ถึงต้องรับพระราชอาญา สมเด็จพระอนุชาก็กลับมาเฝ้าสมเด็จพระราชบิดาอ้อนวอนขอให้ทรงงดการลงพระอาญาแต่สมเด็จพระราชบิดาหายอมยกพระราชอาญาให้ไม่ ตรัสสั่งบรรดาเสนามาตย์ให้ไปกุมพระทอง นำไปสำเร็จโทษเสียตามกฎอัยการศึก ขณะนั้นพระราชบุตรพระองค์น้อยพร้อมด้วยเสนามาตย์จึงกราบบังคมทูลแถลงว่าพระทองนั้นมีความผิดสมควรรับพระราชอาญาถึงประหารชีวิตโดยแท้ แต่ว่ามีความชอบต่อราชการแผ่นดินด้วยนครฝ่ายทิศทักษิณเธอเป็นผู้รักษาได้ปกครองชาวประชาให้อยู่เย็นเป็นสุขก็คือเจ้าเมืองทักษิณ <laughs> จะประหารทักษิณนะครับ คือเจ้าเมืองทางหัวเมืองทางใต้เหมือนกันได้ปกครองชาวประชาให้อยู่เย็นเป็นสุขหาได้กระทำให้ราษฎรได้ทุกข์หรือเดือดร้อนแต่อย่างใดไม่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้ไซเห็นว่าราชบุตรผิดแต่หนึ่งครั้งพลังแต่หนึ่งคราวสมควรจะโปรดพระราชทานชีวิตไว้ เพียงแต่สอนให้ทราบความผิดสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นการควรอยู่ บัดนั้นสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ พระราชบิดานะครับทรงตรัสว่าท่านลูกคนใดไม่ตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์กตัญญูแล้วกูไม่อยากได้ยินชื่อเสียงเลย จะไว้ให้กูใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดนานต่อไปไม่ได้ เพราะได้เกิดมีเรื่องแตกร้าวความสามัคคีต่อกันดังนี้เสียแล้วต้องตัดผมและขับไล่ให้ออกไปจากบ้านเมืองเสียไอ้ ทักษิณไม่มีนะครับไอ้คนที่ปกครองเมืองทักษิณนะครับ อันนี้ มุขมนตรีก็รับพระราชโองการพากันยกทหารออกไปถึงณที่พระทองประทับ แล้วก็โจมจับพระทองกับพวกพ้อง ทั้งหญิงชายพระทองที่ผมพูดว่าทักษิณทักษิณคือพระทองครองเมืองทางทิศทักษิณนะครับผมก็เลยแกล้งแซวไว้งั้นเองขออภัยนะฮะ พงศาวดารกรุงกัมพูชา <laughs> ถูกบรรยายให้ร่วมสมัยต่อไปครับ ก็ขับไล่ให้พระทองออกจากเมืองทั้งครอบครัวเมื่อพระทองกับบริวารถูกขับออกจากเมืองไปนั้นก็พากันเดินไปป่าทางทิศทักษิณ ทักษิณอีกแล้วทักษิณนี่มันจริงใช่นะมันไม่ยอมหายไปจาก กัมพูชานครเลยนะครับ จนสิ้นเขตพระนครก็ไม่เห็นมีทำเลใดเหมาะที่ควรจะอาศัยอยู่ต่อไปได้ คือคนที่ครองทิศทักษิณของเมือง นะ ก็เดินทางออกไปอีก หาที่ตั้งเมืองใหม่ไม่ได้ไม่งั้นถ้าอยู่เมืองไม่ถูกในเทศก็ถูกประหารชีวิตนะครับ เพื่อนั่นคือพระทองนะ เพื่อเสาะแสวงหาที่ภูมิฐานให้เป็นการสมควรส่วนพวกเสนามาที่มาขับไล่พระทองเมื่อเห็นพระทองกับพระพวกออกไปไกลพ้นอาณาเขตบ้านเมืองแล้วก็นำความกราบทูลพระเจ้าอาทิตยวงศ์ตามประพฤติเหตุให้ทรงทราบทุกประการ พระเจ้าอาทิตยวงศ์จึงทรงพระกรุณาให้พระราชบุตรพระองค์น้อยไปครองเมืองฝ่ายทักษิณแทนพระทองเป็นสุขสืบไปโอ้ตกลงเมืองฝ่ายทักษิณราชบุตรองค์เล็กได้ครองเมืองทักษิณทักษิณก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับกัมพูชาธิบดีที่จะเกิดขึ้นโดยพระทองในโอกาสต่อไปณบัดนี้จะได้กล่าวถึงพระทองซึ่งอพยพครอบครัวเดินทางต่อไปในอารัญ คือในป่า พูดอย่างกับว่าอารัญญประเทศอ่านไปอ่านมามันเหมือนก็มีบริบทไทยอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ผมอ่านอย่างเข้มงวดนะครับ จนบรรลุถึงนครโคกหมันใกล้ชิดกับเขตแดนจามเห็นไหมโคกหมันก็ติดกับเวียดนามใต้นะครับ จามแคว้นจามจึงสั่งให้ครอบครัวหยุดเพื่อตรวจขานชื่อที่ตรงนั้นจึงเรียกกันว่าบ้านครัวขาน ขั้นกาลนานมาก็เลยเรียกบ้านกุขานหรือเมืองกุขันนั่นเองเห็นไหมชื่อเมืองกุขันก็มาถึงเมืองกุขัน พระทองรับสั่งให้สร้างพระพลาเป็นที่ประทับณที่ตำบลนั้นส่วนบรรดาผู้คนครอบครัวที่ตามเสด็จมาก็ให้แยกกันออกเป็นหมู่เป็นกองไปตั้งบ้านช่องอยู่ตามตำบลต่างๆและพระทองก็ได้ทรงทำไมตรีเป็นมิตรกับกษัตริย์จามด้วยทรงเห็นว่าพื้นแผ่นดินอาณาเขตของจามกว้างขวางพอจะสร้างเป็นราชธานีได้ จึงให้นักปราชญ์จัดการแต่งเปลี่ยนแปลงหนังสือสันสกฤตเป็นหนังสือขอม ต่อตลอดถึงคำพูดก็ใช้พูดภาษามคธและสันสกฤต แต่เป็นหนังสือขอมที่ดัดแปลงมาจากสันสกฤตนะครับใครที่ภูมิใจว่าขอมเป็นของเขมรขอมมาจากสันสกฤต ภาษาขอมในภาษาไทยก็มีนะครับปนกับภาษาจามด้วยเหตุนี้ภาษาจามมีบางคำคล้ายๆกับภาษาเขมร แต่ครั้นการนานมากาลนานมาภาษาคำพูดต่างๆก็ยิ่งผันแปรผิดแผกจากกันมากขึ้นและในเวลานั้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังมีลุเวลานานมา พระทองกับกษัตริย์จามเกิดแตกความสามัคคีเกิดวิวาทกันขึ้นพระทองให้ยกกองทัพไปขับไล่กษัตริย์จามกษัตริย์จามจึงหนีไปอยู่เมืองจำปาสักซึ่งเป็นอาณาเขตนครศรีสัตนาคณหุตคือลาวปัจจุบันนี้แหละ ครั้นอยู่ต่อมาวันหนึ่งพระทองก็ได้ชวนมหาดเล็กซึ่งเฝ้าแหนอยู่นั้นให้โดยเสด็จประพาส พระองค์ทรงม้าอัสดรเป็นที่นั่งทรงขับลัดตัดหาดทรายไปประพาสที่เนินโคกหมันมาแล้วครับโคกหมัน ถึงเวลาบ่ายน้ำทะเลก็ขึ้นมาจนท่วมหาดทรายจะเสด็จกลับคืนก็ไม่ได้เพราะติดน้ำ จึงจำเป็นต้องประทับรออยู่ณที่นั้นจนถึงราตรีกาล ครั้นถึงเวลาดึกสงัดนาง ทาวดีกุมารีซึ่งเป็นราชบุตรีของพญานาค ก็ได้นำบริวารล้วนแปลงกายเป็นสาวสวรรค์พากันขึ้นมาเล่นยังหาดทรายตามปกติการดังเช่นเคย ฝ่ายพระทองเมื่อได้เห็นนางนารีนาตนารีนางนาตนารีมีรูปโฉมโนมพันมีพระทัยปฏิพัทธ์ จึงผูกสมัครรักใคร่ขอเป็นไมตรีกับกุมารีนาคา นั่นคือลูกสาวพญานาค ฝ่ายนางนาคาก็สิเนหาตอบด้วยแต่ยังไม่ทันอวยนางขอปฏิญาณถวายให้รั้งรออีก7 ทิวาขอให้พระทองจัดเครื่องราชบรรณามานำประดิษฐานคอยถวายพระบิดาไว้ณสถานที่นั้น คงสำเร็จเป็นแม่นมั่นดังพระทัยปรารถนา ทูลเสร็จแล้วนางนาคก็อำลาลงไปสู่ยังนาคพิภพส่วนพระทองเมื่อน้ำลดลงแล้วก็เสด็จกลับคืนมาสู่สำนักเดิมครั้นถึงกำหนด7 วันพระทองก็ทรงจัดเครื่องราชบรรณาการพร้อมด้วยเสนามาตย์ราชบริพารพากันแห่แหนพระทองนำเสด็จไปประทับคอยอยู่ที่เนินโคกหมัน ฝ่ายนางนาคเมื่อจากพระทองกลับคืนไปถึงพิภพนาคแล้วก็ไปเฝ้าพระราชบิดามารดาทูลแถลงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องตามที่เป็นมากับพระทองให้ทรงทราบทุกประการหนูรักเขาแล้วละประมาณนั้นนะครับฝ่ายพญาภุชงค์เมื่อทรงฟังแล้วก็ยอมตามพระทัยแห่งราชบุตรีและพญานาคีก็พาพระธิดาพร้อมด้วยพระวงศานุวงศ์องค์อัครเสนาโยธาหารขึ้นมาสู่ยังลานเกาะโคกหมันพบกันกับพระทองต่างฝ่ายรับรองความสมนัต ปรีดาพญานาคทรงไต่ถามพระทองถึงตระกูลวงพญาภุชงค์ทรงทราบก็ยินดียอมยกพระราชบุตรีให้เป็นพิธีให้เป็นเทพีในพระทองแล้วพญานาคก็สำแดงฤทธาสูบคงคามหาสมุทรที่ตรงนั้นให้น้ำลดงวดแห้งลงจึงทรงนรมิตเป็นพระนครบวรราชธานีมีป้อมปราการอันโอฬารพร้อมเสร็จจึงเสด็จ พญานาคให้แต่งปราสาทถวายสมเด็จพระสุนิสาแล้วทำพิธีอวาหมงคลพิเศษพระราชบุตรีเป็นพระมเหสีแห่งพระทองให้ครองพระนครโคกหมันทรงพระนามพระบาทสมเด็จพระเทววงศ์อัศจรรย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินผลัดนามพระนครใหม่ตามเหตุซึ่งได้เกิดโดยพญาฤทธิ์ พญานาคนฤมิตเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดีพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เป็นปฐมกษัตริย์ทรงยกนางนาคเทพีเป็นเอกอัครมเหสีนามว่าภาวดีบรมบพิตรเมื่อเสร็จการพระราชพิธีราชาภิเษกแล้วพญานาคพร้อมด้วยบริวารก็อำลาพระสุนิสาและพระราชบุตรีกลับไปอยู่สำนักแห่งตนตกลงพระทองก็ได้นางนาคเป็นมเหสีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับกรุงกัมพูชาธิบดีก็เกิดขึ้น ถ้าจะพูดกันไปนะครับ จบรายการของเราประมาณนี้แหละนะครับแต่สรุปว่า มันเป็นเรื่องอยู่ในตำนานกลายเป็นพงศาวดารค่อยๆจริงขึ้นทีละน้อยก็คือพญานาคสร้างเมืองให้ตะกวด ลูกหลานตะกวด นะบนเกาะโคกหมัน นะไม่ไกลจากเมืองขุขันธ์ซึ่งอยู่ในเมืองไทยนะครับ ไม่ช้าต้องทะเลาะกันว่าขุขันธ์อยู่เป็นของเขมรหรือของไทยนะครับโอเคครับ ก็ทำให้เราเข้าใจว่าคนเขมรเขาคิดว่าตัวของเขาเองนั้นปลิ้นปล้อนพูดจาไว้ใจไม่ได้เขาจึงบันทึกไว้เป็น ตำนานเป็นราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา เล่มที่ปรากฏข้างหลังผมนะครับ มันใครจะว่าใครยังไงก็คือเขมรเนี่ยเขารู้ตัวเองว่า เขา พูดจากลับกรอกนะไม่รักษาคำพูดดุจดัง เขาเป็นพวกสัตว์ตะกวดลิ้นสองแฉก ที่พระพุทธเจ้าทำนายไว้ว่า เมืองเนี้ยมันมาจากพวกตะกวด <laughs> จึงไว้ใจไม่ได้เอาละครับหมดเวลาขออภัยด้วยนะครับไม่ได้พาดพิงแต่พูดความจริงที่อาจจะไม่จริง เพราะเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าแต่มันกลายเป็น ราชพงศาวดารแห่งกรุงกัมพูชา ถ้าจะโทษใครไปโทษกษัตริย์เขมรและคนที่บันทึกพงศาวดารแล้วกันผมก็ซื้อมาอ่านเล่าให้ฟังในยามที่เขมรกับไทยยังตีกันอยู่ทุกวันนี้แล้วจะเชื่อไม่ได้ว่าเขาจะหยุดยิงเดี๋ยวเขาก็ยิงก็เลยต้องย้ำนะครับว่าลิ้นสองแฉกวันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติ อ่อนวิมลสวัสดีครับ